โดราเอมอนตอนไร่พริกหยวกในห้องใต้หลังคา
ทานแล้วนะคะ
ทานนะครับ เอือ
ทำไมเนื้ออร่อยอร่อยต้องมาใส่พริกหยวกด้วยก็ไม่รู้
มของโปรด ก็เพราะว่าเนื้อกับพริกหยวกมันเข้ากันดีแบบอร่อยเกินห้ามใจเลย อร่อยชะมัดเลยพริกหยวกหย่อยจังเลย
ถ้าเอาให้โดราเอมอนกินนายคงจะมีความสุขกว่าเนอะ
โนบิตะ
เอา
กินเข้าไปซะ
แต่ผมเกลียดพริกหยวกนี่ฮะ
อย่าเลือกกินมันมีประโยชน์มากนะ
เอ้ย ให้ตายดิทำไมต้องกินของแบบนั้นด้วยก็ไม่รู้
ก็แม่บอกแล้วไงเล่าว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ถึงมีประโยชน์มันก็ไม่อร่อยอยู่ดี
แต่ฉันว่ามันอร่อยดีนะอ๋อจริงสิมาผลิตพริกหยวกที่อร่อยสุดๆกันดีกว่ามะ
ผลิตเหรอ
อ๋อใช่แล้วพืชผักที่ลงแรงปลูกเองนะมันพิเศษกว่าอยู่แล้วนายต้องหันมาชอบพริกหยวกแน่นอนเลย
จะใช่เหรอ ว่าแต่ฤดูหนาวเนี่ยปลูกผักได้ที่ไหนเล่า
อานาไม่ต้องห่วงนะ ชุดกสิกรรมวันหยุดเวอร์ชั่นพริกหยวก
แหละพริกหยวก
นี่ก็ใช้เจ้านี่แหละนะจะสามารถปลูกพริกหยวกแสนอร่อยในบ้านได้โดยใช้เวลาเพียงแค่1 วันเท่านั้นเองล่ะ ก่อนอื่นนะ เสื่อเพาะปลูก
ฮะ
นี่
ดินนี่นะ
กลางเสื่อ ไม่ใช่แค่ดินธรรมดาด้วยนะแต่มันมีธาตุอาหารที่เหมาะมากกับ
โดราเอมอน
กุย คือเก็บครับ
ห้ามเอาดินมาเล่นในบ้านให้เลอะเทอะเชียวนะ
ผมไม่ได้เล่นนะครับ
มีเฮน่าเสียดายจังเลยเนอะ
เอ้ยมีตรงไหนที่กว้างๆแล้วก็ไม่ถูกรบกวนบ้างไหมเนาะ จริงสิ ตรงนี้เลยนี่ เอาละ ตรงนี้ละตรงนี้ ยอดกว้างขนาดนี้น่าจะใช้ได้สบาย
อีมีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลย
เอาหน้าเอาหน้าอย่าไปสนใจเลยนะ พลุดวงอาทิตย์ขนาดจิ๋ว นี่ดวงอาทิตย์ หลอดบีบก้อนเมฆบี
อ๋อ
บก้อนเมฆ นี่เป็นเมฆแล้ว แล้วก็เสื่อเพาะปลูก
ว้าวอุ่นดีจัง
พริกหยวกเนี่ยนะปลูกในฤดูใบไม้ผลิก็เลยต้องปรับสภาพอากาศให้เป็นฤดูกาลนั้นไง
ฮะมีผีเสื้อบินอยู่ด้วย
เพื่อให้รู้สึกถึงบรรยากาศของฤดูนั้นๆไงเล่าเอาละเอาต่อไป เมล็ดพันธุ์พริกหยวก
เฮ้ย เล็กจังเลย
ทีนี้นะฉันก็จะโชว์วิธีการเพาะต้นกล้าให้นายดู
อืม
นี่ โรยเมล็ดแบบนี้แล้วก็กดลงไปในดิน นี่โรยกดกดจิ้มจิ้มลงไปอย่างนี้ จิ้ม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 
อืมอืม โรยโรย
นั่นแหละ
จิ้มจิ้มจิ้ม
มันฝังดินฝังดินใช่ใช่ใช่ทำแบบนั้นแหละทำแบบนั้นแหละ โรยโรยแล้วก็จิ้มจิ้ม
อืม
โรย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 จิ้มจิ้ม
โรยโรยแล้วก็จิ้มจิ้ม อืม
โรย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 จิ้มจิ้ม
เฮ้ยเสร็จสักทีเมื่อยจังเลยอ่ะ
ฮ่านี่โนบิตะมาดูนี่สิ
อืม
นี่คือผลจากความพยายามของนายไงเห็นปะเห็นปะ
ฮะ น่ารักจังเมล็ดเริ่มงอกแล้ว
ต่อไปก็เตรียมแปลงดิน ให้ยกร่องขึ้นมาเพื่อลงต้นกล้านะ
ยกร่องเหรอ
นี่นี่นี่แบบนี้ยังไงเล่า
อ๋อ
เข้าใจนะนี่นี่อึ๊บอ่ะ
เข้าใจละ อืม
อึ๊บอ่ะอึ๊บ
ดวงอาทิตย์เป็นประกายกลิ่นหอมจากไอดิน การปลูกผักเนี่ยสนุกกว่าที่คิดเยอะเลยแฮะ
<laughs> ดีแล้วล่ะที่มีใจอยากทำอ่ะชอบแล้วใช่ไหม
เออดูสิดูสิ นี่ใช่ช่อดอกหรือเปล่าอ่ะ
ไหนใช่แล้วล่ะแปลว่าจะได้เวลาลงดินแล้วรีบเตรียมแปลงกันดีกว่านะ
อืม
ขุดขุดขุดเตรียมไว้
เอาละทุกต้นรีบโตเร็วๆนะ อ๋อมีดอกแล้ว ดอกของมันบานแล้วด้วย
จริงด้วย โอ้โหบานบานบานแล้วบานแล้ว
อืมดอกเล็กๆน่ารักจังเลย
ใช่ใช่
ฮะผีเสื้อ
น่า
อากาศอุ่นสบายดีจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็จะเริ่มมีฝนแล้วนะสักพักหนึ่งฝนก็จะตกลงมา
ไม่เห็นตกเลย
นานแล้วนี่ให้แปลกจังแฮะ
ฝนไม่ตกไม่พอยังร้อนขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย
สงสัยตัวควบคุมฤดูกาลมันจะเพี้ยนใช่มั้งเนี่ย
พวกต้นกล้า
ขาดน้ำเลยเหี่ยวหมดแล้ว โอ๊ย
แย่แล้วสิ
โอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ยไม่เป็นไรในชุดกสิกรรมวันหยุดเนี่ยเขาเตรียมวิธีรับมือกับปัญหานี้เอาไว้แล้วล่ะ
อ๋อ
ชุดพิธีขอฝนเอาเลย
ฝนจงมา
ฝนจงมาฝนจงมาฮูเล่ฮูเล่จงเทลงมาจงเทลงมาฝนจ๋าฝนตกลงมา
ฝนจงมาฝนจงมาฮูเล่ฮูเล่จงเทลงมาเทลงมา
ฝนลงมาฮูเล่ฮูเล่ฮูเล่จงเทลงมา
ฝนจงมา
ฝนจงมา ฮูเล่ฮูเล่ฮูเล่จงเทลงมาจงเทลงมาจงเทลงมา
ฮูเล่ฮูเล่ เทลงมาจงเทลงมาจงเทลงมา
ฮ่าฮ่าฝนตกแล้วฝนลงมาแล้วลงมาแล้วชายโยตกแล้วตกแล้ว
อ้าว อ้าวฝนตกแล้วจริงๆด้วยตกลงมาจริงๆด้วย
ฮ่า หมดช่วงฝนแล้วล่ะ ต้นกล้าโตขึ้นขนาดนี้เชียวนะ โอ้โห ดูนั่นสิมะมีผลพริกหยวกเล็กๆเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยไหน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 
เห็นไหมนั่นเห็นไหมน่ารักมากเลยล่ะ
ฮีอี อี รักไม่ลงหรอกยังไงพริกหยวกก็คือพริกหยวกกันแหละ
อ๋องั้นเหรองั้นเหรอนี่เอางี้นะลองใช้เจ้านี่ดูหน่อยไหมเล่าแว่นจินตนาการพอสวมแล้วจะเห็นพืชหรือว่าสัตว์ทำตัวเหมือนคนเปียบเลยแบบในโลกแฟนตาซีไงเล่าเอาใส่แว่นใส่แว่น
สวัสดีจ้า สวัสดี
ฮ่าสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนกำลังทักทายอย่างน่ารักเลยเห็นไหม
ไหนไหน
จ้องหน้าหาเรื่องเหรอฮะ
น่ารักที่ไหนก็ละทำตัวไม่น่ารักเลยสักนิดเดียวอ่ะ
อ้าวอ๋อเพราะว่านายน่ะเกลียดพริกหยวกเลยเห็นไหมเลยจะเป็นแบบนั้นน่ะ นี่ลองพยายามทำใจให้ชอบดูแล้วกันนะ
ไม่ไหวอ่ะแบบนั้นอ่ะ
เอาดินเริ่มแห้งลงแล้วสิเนี่ยฮะ
ใช่จ้ะรบกวนขอน้ำทีสิจ้ะ
อ๋อได้จ้าอันนี้ช่วยรอแป๊บนึงนะ
นี่นาย
ฮะ
เอาน้ำมาให้พวกฉันหน่อยเด้
เร็วๆหน่อย
คอแห้งจะตายอยู่แล้ว
อะไรมาสั่งกันเฉยเลย
ทุกคนน้ำอร่อยๆได้แล้วล่ะ รดน้ำรดน้ำ
สดชื่นอร่อยจังเลยอร่อยอร่อย
เอาไปเลย
ได้น้ำแล้วจะบ้าเลยเล่า
ทางนี้บ้างดิเร็วๆหน่อย
เจ้าสมองกลวง
สมองกลวงเหรอหน่อยได้แต่ไอ้เป็นพริกหยวกเหี่ยวเหี่ยวไส้กลวงยังมาด้วงหนึ่งเหรอ
พวกฉันก็คือพริกหยวกสุดรสที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางอาหารนะ
นายนั่นแหละที่หัวกลวงละ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ใช่
ยังไงฉันก็เกลียดพริกหยวกที่สุด ทำบ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อย่าโดดงานสิมาช่วยกันมาโถเอ้ย ไปซะละโถเอ้ย ใครเสียงใครแบบนี้
นี่
เอ้าอุ้ย
ระวังหน่อยดิฉันเปียกหมดเลยเห็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ชอบไม่ชอบนั่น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 อ้ายงอนกลัวหนู
จะพริกหยวกบ้า อ๋อ ครับอ๋อชิซุกะ เฮ้ย อบคุกกี้ไว้เหรอ ไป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  ผมจะเอาไปข้างนอกนะครับ
โอ้ย เจ็บชะมัดเลยเอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้ แล้วเฮ้ยโอ้ยหมดเลยเต็มไปหมดเลยศัตรูพืชเต็มไปหมดเลยกำจัดเท่าไหร่ก็ไม่หมด
คุกกี้ของชิซุกะนี่สุดยอดจริงๆโดราเอมอนฉันมีของมาฝากนี่คุกกี้ของชิซุกะ อ้าว อะไรเนี่ยโดราเอมอนอู้งามกันเนี่ย
นายนะหายไปไหนมาเล่าเกิดเรื่องแล้วรู้ไหมเล่า
อะไรอ่ะ
เห็นไหม
ฮะ เฮ้ย
จู่ๆก็มีแมลงศัตรูของพริกหยวกหมาเต็มกันไปหมดเลยถึงฉันจะไล่ไปแล้วก็เหอะนะแต่ก็เสียหายไปเยอะเลย
ขอโทษนะเพราะฉันหนีไปเที่ยวโดยไม่อยู่ดูแล พริกหยวกพวกนี้จะตายหรือเปล่าอ่ะ
มันยังโตได้อยู่นะแต่รูปร่างอาจจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไปหน่อยอะที่
มาดูแลให้มันโตเป็นพริกหยวกที่แข็งแรงกันเถอะ มาปลูกพริกหยวกที่อร่อยแบบสุดยอดไปเลย
เออเย่ โอ้โหเห็นไหมโอ้โหยอดเลยเห็นไหม เอามาเอามาเอามา จัดการช่วยๆกัน ได้ผลผลิตเต็มเลยชัยโยชัยโย ยอดเลยชัยโย มาเก็บเกี่ยวกันเถอะ วันนี้นะมากินพริกหยวกอร่อยๆกันเยอะๆเลยนะ
จะให้ฉันกินพริกหยวกที่น่ารักขนาดนี้ได้ยังไงกันเล่า
เอาเป็นงั้นไป